คุณแฟรงค์นี่คุณจับก้นฉันเหรอคะ
ก็ใช่สิจ๊ะ ก็หุ่นเธออะ แม่งโคตรน่าเลย
ฉันรู้ว่าหุ่นฉันมันแซ่บแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาจับก้นฉันโดยที่ฉันไม่อนุญาตแบบนี้นะคะ
ทำไม จะไม่ได้อะ
คุณไม่ได้พิการนี่
คุณก็เห็นแล้วนี่ว่าเป็นเมียผมใช่ดีอะนะ
ที่รักคะฉันกลับมาแล้ว
แกอย่าบอกเรื่องนี้กับเมียฉันนะ เมียแกโดนไล่ออกแน่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณผู้หญิงคะ สามีคุณผู้หญิงเขาลวนลามฉันนะคะ
แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ สามีฉันเนี่ยนะจะลวนลามแก ตลกผัวฉันน่ะมันพิการช่วงล่างไม่มีลมทางเพศกับแกหรอก
จริงๆนะคะฉันไม่ได้โกหกนะคะ
ที่รักครับ อันนี้ ใช่ทองของที่รักหรือเปล่าอะครับ
ใช่ค่ะคุณไปเจอมันจากที่ไหนอ่ะฉันหามันมาหลายวันแล้วนะ
คือผมเจอในกระเป๋าแม่บ้านบีมอะครับ ผมเห็นแม่บ้านบีมเขาเอาไปครับ
นี่แกกล้าขโมยของบ้านคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่จริงนะคะคุณผู้หญิงฉันไม่ได้เอาไปนะคะ
ที่รักครับผมว่า เราแจ้งความจับแม่บ้านบีมดีกว่านะครับ
คุณผู้หญิงคะฉันไม่ได้เอาไปนะคะคุณผู้หญิงเชื่อฉันนะคะ
แกรีบออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ฉันจะแจ้งความ
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเชื่อฉันนะคะ
พูดด้วยสมน้ำหน้า
อุ้ย นี่คุณจะทำอะไรอะคะ คุณแฟรงค์อย่านะคะ คุณผู้หญิงก็อยู่บ้านอะคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมเราก็ตื่นเต้นดีออกไง มาผมอ่ะสามีก็เสร็จแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ อย่านะคะคุณแฟรงค์อย่าทำแบบนี้นะคะ
แฟงคุณอยู่ไหนอะ แฟง
มึงอย่าบอกเรื่องนี้ให้เมียกูรู้นะ ถ้าเมียกูรู้นะมึงเจอกูแน่
แฟง
ครับที่รักผมอยู่นี่ครับ
อ่ะ ไปกินข้าวได้แล้วค่ะ
แค่พอแกไม่ให้มันอ่ะ มันทำอย่างนี้กับแกเหรอวะ ไม่เป็นไรนะแก เอางี้ไหมล่ะ
พร้อมหรือยังจ๊ะ เธอ ที่รัก เป็นที่รักได้ยังไงอะครับ
อึ้งไปเลยสิ ไอ้ผัวเฮงซวย
อ๋อ นี่มึงฟ้องเมียกูเหรอ โอ๊ยที่รักครับ ที่รักฟังเขาอธิบายก่อนนะ
ขนาดนี้แล้วอะ ยังจะแก้ตัวอะไรอีก ฉันกินข้าวนะ ไม่ได้กินอันฟ้า
ที่รัก ที่รักรู้ได้ยังไงอะครับ
ก็ฉันอัดคลิปไว้ ตอนที่คุณจะปั้มฉันไงคะ
มึงนี่มันเลวจริงเลยนะ ทั้งโกหกกู ทั้งแม่บ้านอะ
ที่รัก
ได้